สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.exe นะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับของเล่นใหม่จาก Happy Meal นะครับ ชุด Space Jam A New Legacy ซึ่งของเล่นชุดนี้เนี่ยเป็นของเล่นที่แถมมากับชุด Happy Meal ของ McDonald's นั่นเองนะครับ แต่ละตัวที่เห็นอยู่เนี่ยก็สามารถเล่นได้ลูกเล่นสารพัดแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มาดูกันครับสำหรับตัวแรกนะครับก็เป็น lebron james นะครับ ชายคนนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่จริงนะครับ เป็นนัก Basketball nba มืออาชีพนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย แล้วก็ได้รับบทมาแสดงในหนังเรื่อง Space Jam นี้ด้วยครับ ลูกเล่นของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะตั้งโชว์ได้นะครับ แล้วก็มีส่วนต่างๆที่ขยับได้ก็คือแขนนะครับ แล้วก็ลูกบอลที่หน้าอกนะครับผมรวมถึงขานะครับ สามารถบิดไปบิดมานะครับ เพื่อทำให้ตั้งอยู่กับที่ได้แบบนี้นะครับ แล้วด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีสวิตช์นะครับ ที่จะหมุนไปหมุนมาได้นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าเราสามารถทำให้เขาเลี้ยงบาสบนมือได้ครับแบบนี้นะครับ โดยการหมุนสวิตช์ข้างหลัง ตัวแขนเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติเลยครับ เหมือนกับการส่งลูกบาสจากมือถึงมือไปได้สำหรับงานประกอบเนี่ยก็ค่อนข้างทำมาโอเคประมาณหนึ่งนะครับ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เทียบกับมือผมมือผู้ชายนะครับ แล้วก็รอยสักต่างๆเนี่ยสกรีนออกมาเนี่ยก็ทำได้สวยเลยครับทำออกมาสองข้างนะสวยเลยนะครับ แต่ช่วงล่างเนี่ยอาจจะดูเก็บงานไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยก็พอเรียกว่าโอเคใช้ได้เลย และตัวถัดมานะครับก็เป็นเจ้าเหมียวซิลเวสเตอร์นะครับ แน่นอนว่าเขามาพร้อมกับทวิตตี้นะครับที่เป็นนกคู่ปรับของเขานั่นเองนะครับ เป็นคู่กัดขาประจำใน Looney Tunes เลยก็ว่าได้นะครับซิลเวสเตอร์เนี่ยเขามาพร้อมกับลูก Basketball ครับ อันนี้นะครับ ซึ่งสามารถหมุนได้ ตอนที่ได้มาเนี่ยมันสามารถถอดแบบนี้ได้ครับ แล้วก็เสียบลงไป พอเสียบลงไปปุ๊บเนี่ยครับ ด้านหลังเขาก็จะมีสวิตช์ครับผมแบบนี้ เราสามารถที่จะกดนะครับ ให้มันหมุนได้ครับ เขาก็จะเหมือนควงลูกบาสนะครับบนนิ้วมือ แล้วก็มีเจ้าทวิตตี้นะครับซ่อนอยู่ สำหรับเจ้าเหมียวซิลเวสเตอร์ตัวนี้ก็มีลูกเล่นประมาณนี้เลยครับ สามารถตั้งยืนได้ปกติเลย มาต่อกันตัวที่สามนะครับลอล่าบันนี่นะครับ ตัวนี้เป็นกระต่ายสาวนะครับ ใน Looney Tunes ลูกเล่นของของเล่นตัวลอล่าบันนี่ตัวนี้นะครับ เขาก็สามารถที่จะตั้งยืนได้นะครับ ทั้งทั้งที่มีลูกบาสตัวนี้ครับอยู่ข้างบนนะครับ บนหัวแบบนี้สามารถ balance ยืนได้นะครับ ได้ไม่มีปัญหาเลย ออกแบบมาได้ดี นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถใช้หูเขาเนี่ยครับชูดลูกบาสไปได้นะครับ แบบนี้ ก็เรียกว่าเป็นตุ๊กตาที่ออกแบบมาได้สวยนะครับ ยืนแบบไม่มีลูกบาสก็ได้เช่นกัน หรือจะยืนแบบมีลูกบาสก็ได้ครับ balance ดีมาก ตัวถัดมาก็คือเจ้านก Road Runner นะครับ ที่มันจะต้องส่งเสียงให้สัญญาณก่อนที่จะมาว่าปิ๊บปิ๊บอะไรประมาณนี้นะครับ ลองเสียงปิ๊บปิ๊บแล้วก็ทำให้รู้ตัวนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นคู่ปรับกับเจ้าหมาป่าโคโยตี้นะครับ แล้วเจ้า Road Runner เนี่ยด้วยความวิ่งเร็วของมันก็ทำให้หมาป่าโคโยตี้เนี่ยจับ Road Runner ไม่ทันเลยสักทีนั่นเองครับผม สังเกตว่าเนี่ยครับเขาก็มาด้วยความเร็วนะครับ speed เหมือนกับวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเล่นก็คือ ไถไปกับพื้นครับ เขาก็จะเหมือนเลี้ยงลูกบาสนะครับ กระรอกกระรอกกระรอกไปด้วยความเร็วสูง ซึ่งเราสามารถเร่งความเร็วในการ เลี้ยงลูกบาสไปได้ด้วยนะครับ โดยการไถให้เร็วขึ้น สีสันเขาสวยดีนะ พอวางคู่กับเจ้าหมาป่าโคโยตี้ที่เป็นคู่ปรับของเขาเนี่ย ก็รู้สึกว่าไปด้วยกันได้เลยครับ เหมือนกำลังไล่ล่ากันอยู่ ตัวถัดไปเป็นกระต่ายบัคส์บันนี่ สิ่งที่เขาทำได้นะครับ ก็คือมีลูกบาสอยู่บนหัวนะครับ หมุนได้ มีโลโก้ Space Jam อยู่นะครับ ด้านหลังมีสวิตช์อยู่อันนึงนะครับ บิดไปบิดมาได้ก็คือเขาสามารถเลี้ยงลูกบาสบนหูได้นะครับ แบบนี้ ตัวกลไกเนี่ยทำหน้าที่คือแค่ขยับหูอย่างเดียวนะครับ ตัวลูกบาสเนี่ยอิสระ ดังนั้นเนี่ยต้องใช้ฝีมือในการโยกนิดนึงนะครับ โยกตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยไปเท่าไหร่ แล้วเขาก็ยืนได้ด้วยนะครับ วางท่านะครับ เหมือนกับสบายๆชิลๆ ถัดมานะครับตัวนี้เขาเป็น หมาป่านะครับ หมาป่าโคโยตี้นะครับ ตัวนี้คือคอยเป็นคู่ปรับกับ เจ้าโรดรันเนอร์นะครับ คราวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับอาวุธนะครับ อันใหญ่นะครับ เป็นจรวดอันใหญ่เลย แล้วก็มาพร้อมกับลูกบาสนะครับ สามารถถอดประกอบได้นะ เขามีชิ้นส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ แบบนี้นะครับผม เราก็ประกอบเอาตัวโคโยตี้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ประกอบเข้าไปครับ แบบนี้เขาก็จะเป็นเหมือนพุ่งจรวดนะครับ ซึ่งเราสามารถดีดตัวเขาเนี่ยกดโดยการกดสวิตช์ข้างหลังนะครับ ไปใส่ที่แป้นบาสได้ แบบนี้ครับ ลงไปนอนอยู่ในแป้นบาสซะแล้วนะครับ เวลาเล่นก็ประกอบกลับเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ยิงเข้าไป ลงไปนอนที่แป้นบาสอีกแล้ว ประมาณนี้ครับผมเจ้าหมาป่าโคโยตี้ ชอบตรงควันนะ เขาทำออกมาสวยดี ตัวถัดมานะครับคือมาวินเดอะมาเชียนนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆมนุษย์อวกาศครับ สวมหมวกแบบกรีกโรมันนะครับ หน้าตาดูขี้โมโหอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ชอบใช้อาวุธที่เป็นปืนนะครับ ปืนเลเซอร์ ปืนอวกาศนะครับ ในการยิงนะครับ ตัวนี้บทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีให้เห็นบ้างนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยครับเขามาพร้อมกับปืนนะครับ ปืนที่ยิงลูกบาสได้ เวลาเล่นก็คือประกอบลูกบาสเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็กดยิง ปุ้ง เดี๋ยวจะลองให้เขาชูตบาสดูนะครับ อ่า ได้เหมือนกันนะ ประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ยิง สำหรับเจ้ามาวินเดอะมาเชียนตัวนี้นะครับ เขาสามารถที่จะยืนได้นะครับ ตรงขาเนี่ยครับ เขาสามารถที่จะโยกได้ ถ้าจะยืนแบบไม่มีลูกบาสนะครับ ก็ให้ยืนแบบนี้ครับ เขาก็จะสามารถตั้งได้นะครับ แต่ถ้ามีลูกบาสด้วยเนี่ย ถ้าเราตั้งแบบปกติเนี่ย เขาจะล้มนะครับ แบบนี้ ให้เราเลื่อนตัวขาเขาขึ้นครับ ให้เชิดขึ้นหน่อยหนึ่ง ศูนย์ถ่วงมันก็จะเปลี่ยนไปครับ เขาก็จะสามารถที่จะยืนแบบนี้ได้ครับ ยืนทั้งที่มีลูกบาสอยู่ได้ด้วยเลย ตัวถัดมาเป็นเจ้า Daffy Duck นะครับแต่ตัวนี้เป็นเป็ดนะครับ ตัวสีดำปากสีส้มนะครับ เอกลักษณ์ก็โดดเด่นนะครับ ดูแล้วจำได้ง่าย คราวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับลูกบาสนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยิงลูกบาสไปได้ผ่านขาของเขานั่นเอง เวลาเล่นเนี่ยครับ ก็ประกอบขาเข้ากับลูกบาสแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็ดีดลูกบาสไปง่ายๆนะครับ ด้วยการบีบขาเข้าด้วยกัน เขาก็จะยิงลูกบาสออกมาครับ โอ้ยิงแรงอยู่ ลองใหม่อีกทีนะครับ แล้วลองยิง เอ้ย แรงมากเลย ตัวนี้ถ้าไม่มีลูกบาสเขาจะสามารถที่จะนอนแบบนี้ได้ครับ โยกไปโยกมาได้ แต่ถ้ามีลูกบาสเนี่ย มันจะถ่วงน้ำหนักเขานิดนึง ลองมาชูตลูกบาสกันดูหน่อย โอ้ ชูตแม่นเหมือนกันนะเนี่ย ไกลอยู่นะครับ สำหรับเป้า อันนี้ดีดลูกบาสไกลมากเลย เหมือนชูตสามแต้มเลยแหละ ตัวนี้ถือว่ายิงแรงนะครับ สปริงเขาอยู่ในลูกบาสนั่นเอง แต่ยิงแรงมาก ถัดจาก Daffy Duck นะครับ ก็เป็น lebron james นะครับ เวอร์ชั่นที่ dunk ลูกบาสนะครับ ชิ้นส่วนตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็แป้นบาสเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้นะครับ ตัวที่เขามาเนี่ยเขาแยกมาเป็นชิ้นๆเราก็ประกอบเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ แป้นบาสเนี่ยก็เอาไว้เป็นเป้าซ้อมสำหรับตัวอื่นได้นะครับ เท่านี้เขามาพร้อมกับลูกบาสแล้วก็ตัว lebron james ด้วยครับ เขาก็จะมีลูกเล่นนะครับ ก็คือเวลาที่เราโยนลูกบาสไปเนี่ยครับแล้วก็ไปลงแป้นเนี่ยก็จะไปโดนสวิตช์ตัวนี้ครับทำให้ตัว lebron james เนี่ยครับทำเหมือนกับ dunk ลูกบาสด้วยนั่นเองนะครับ เจ้าแป้นบาสอันนี้ครับเขาก็จะมีที่วางเล็กๆนะครับ ตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะวางตั้งโชว์ลูกบาสสวยๆได้เช่นกัน แล้วถ้าเราต้องการเอาไปเป็นแป้นซ้อมนะครับสำหรับตัวอื่นก็ถอดเจ้าตัว lebron james ออกนะครับ แล้วก็เหลือเท่านี้ครับ ก็จะเป็นแป้นบาสเท่ๆอันหนึ่งเลยสำหรับซ้อมให้ตัวอื่นยิงลูกบาสเล่นก็ได้ ถัดมานะครับตัวนี้โยเซมิตี้แซมนะครับ เจ้าโยเซมิตี้แซมเนี่ยก็จะเป็นคู่ปรับกับบัคส์บันนี่ใน Looney Tunes นั่นเองครับผม เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีหมวกนะครับ ดูคล้ายๆกับคาวบอยนะครับผม แล้วก็มีหนวดที่รุงรังนะครับ ยาวประมาณนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขา พอมาใน Space Jam เนี่ยครับที่เป็นของเล่นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกระโดดบนลูกบาสนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทาง แบบนี้นะครับ แล้วก็มีลูกบาสก็จะวิ่งเป็นควันนะครับ เด้งดึงๆไป ประมาณนี้ครับ ก็น่ารักดีนะครับ ตั้งโชว์ได้ตัวถัดมานี่เป็น Tasmanian Devil นะครับ หรือว่าเรียกว่า Taz ก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวรวดเร็วนะครับ แล้วก็เวลาไปไหนเนี่ยก็จะเหมือนกับพายุหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้เขาก็เลยทำมาเป็นรูปพายุหมุนมาพร้อมกับลูกบาสให้หนึ่งลูกนะครับ โดยเขามีลูกเล่นอย่างนี้ครับ สามารถที่จะปิดเปิดได้นั่นเองครับอ่ะหลักๆนะครับเขาก็คือสามารถที่จะหมุนนะครับ เป็นพายุหมุนแบบในการ์ตูนด้วยนั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะโยนลูกบาสไปนะครับ ฝึกความแม่นยำในการโยนนะครับ พอโยนไปปุ้งอย่างเงี้ยครับเขาก็จะคว้าลูกบาสปิดเอาไว้ ประมาณนี้เลยครับ ซึ่งมันโยนแม่นยากมากเหมือนกันนะ ที่จะทำให้เขาหยุดได้เนี่ยอ่าพอโยนเสร็จปุ๊บเขาก็จะจับลูกบาสไว้นะครับ แล้วก็ปิดไม่ให้ลูกบาสไปไหนนั่นเอง ตัวถัดมานะครับเอลเมอร์ฟัดนะครับ ตัวนี้เป็นนายพรานนะครับ เขาชอบมาพร้อมกับปืนลูกซอง แล้วก็อันนี้เขามาพร้อมกับลูกบาสเลยนะ เขาเป็นคู่ปรับกับบัคส์บันนี่นะครับ ซึ่งคล้ายๆกับตัวแซมเนี่ยครับ แต่ว่าตัวแซมเนี่ยบทค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตัว เอลเมอร์ฟัดเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าไล่ล่าบัคบันนี่แต่สุดท้ายก็โดนทำให้เจ็บตัวนะครับทุกทีเลย ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นแป้นบาสคล้ายๆกับตัวแป้นบาสหลักอันนี้นะครับ ห่วงคล้ายๆกันแต่แป้นจะเตี้ยกว่านะครับ ชูตง่ายกว่า ลูกเล่นของเขาเนี่ย ก็คือเขาจะมีหมวกมาให้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวไหนก็ได้ครับมาชูตลูกบาสลงไป มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ พอเราชูตลงไปปุ๊บเนี่ยอ่าหมวกเขาก็จะเด้งออกนะครับ แบบนี้ เราก็ใส่หมวกเขาเข้าไป อ่าเขาก็จะมีสวิตช์นะครับ แล้วก็โยนลูกบาสไป อ่าหมวกเขาก็จะเด้งเหมือนในการ์ตูนเลยครับ เด้งสูงลิ่วเลย ลูกเล่นอันนี้ใช้ได้เลยนะครับ เป็นเป้ายิงสำหรับ ลูกบาสของตัวอื่นก็ได้เช่นกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของเล่น Happy Meal ชุด Space Jam A New Legacy ซึ่งชุดนี้เนี่ย ก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ mcdonalds ทุกสาขานะครับ ซึ่งก็สามารถไปตามได้นะครับ ทั้งทางที่ร้านนะครับ แล้วก็ Drive Thru ก็สามารถหาซื้อได้ตามชุด Happy Meal ที่ McDonald's เลยครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย